สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ ก็กลับมาวางแผนตลาดกันนะครับสำหรับวันที่ 20 ตุลาคม หลังจากที่เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดก็แดงกันทั้งกระดานเลยนะครับผม โดยสุดท้ายแล้วเนี่ย set index เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะยืนบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอถูกแรงขายลงมาเนี่ยแล้วหลุดบริเวณแนวนี้เนี่ยก็ถูกเทกันลงมาต่อเลยนะครับผม โดยกลุ่มที่นำตลาดลงมาเยอะๆเนี่ยนั่นก็คือในกลุ่มของสื่อสารนะครับผม อย่างเช่นตัว ADVANC นะครับที่เกิดแท่งแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ หลุดกรอบบริเวณนี้ลงมานะครับ รวมไปถึงกลุ่มแบงก์ต่างๆนะครับ ก็ถูกแรงเทขายแบบนี้ลงมาเลยเหมือนกันนะครับผมสำหรับมุมมองของ set index นะครับ อย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะครับว่าบริเวณ 1640 เนี่ยคือบริเวณที่เขากำลังทดสอบเพื่อที่จะเลือกทางอยู่นะครับผม แล้วพอเขาไม่สามารถที่จะยืนได้เนี่ยแรงขายเนี่ยมันก็เลยออกมาแบบแรงเป็นพิเศษแบบนี้เลยนะครับผม ดังนั้นนะครับกรอบการเล่นนะครับ เราก็อาจจะมองว่าบริเวณนี้นะครับคือแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่มีปัจจัยของการเปิดประเทศอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตลาดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผลักดันขึ้นไปได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกรอบนึงเนี่ย ยังไงเขาก็จะต้องค่อยๆที่จะไต่บริเวณนี้ขึ้นไปนะครับผม หรือว่าอาจจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนแถวๆบริเวณนี้แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับผม แต่ถ้าหากว่าวันนี้นะครับยังโดนแรงเทขายต่อเนื่องลงมาเนี่ย บริเวณแนวรับแรกเนี่ยนั่นก็คือแถวๆบริเวณ 1,600 จุดนั่นเองนะครับผม โดยผมได้นำข้อมูลบางอย่างนะครับที่น่าสนใจนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ข้อมูลนี้นะครับคือยอดการซื้อขายตามกลุ่มนักลงทุนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูกันได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมในเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งข้อมูลในวันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ผมเซฟเก็บไว้นะครับ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็เป็น material นะครับหรือว่าเป็นวัตถุดิบนะครับที่ผมเนี่ยนำไปวางแผนแล้วก็วิเคราะห์ตลาดต่อนะครับ โดยในวันที่ 7 ตุลาเนี่ยมีการ short single stock future นะครับของทางฝั่งนักลงทุนสถาบันนะครับค่อนข้างมาก แล้วก็การเปิด long put นะครับผมของทั้งนักลงทุนสถาบันแล้วก็ของทั้งต่างชาตินะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่าบริเวณนั้นเนี่ยนั่นก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ขึ้นมานะครับจนถึงบริเวณวันที่แถวแถววันที่ 12 นะครับที่มีการประกาศเปิดประเทศนะครับ แล้วเซ็ตเนี่ยก็มาคลุกคลิกอยู่แถวนี้นะครับผมจนเกิดแท่งแดงแบบนี้ ดังนั้นนะครับที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าแท่งเทียนเนี่ยสามารถที่จะกดตรงนี้ต่ำลงไปได้อีกเนี่ยผมก็จะมองนะครับว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะพักตัวลึกนะครับลงมาแถวๆบริเวณ 1,600 จุด ซึ่งก็เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับที่ผมใช้วางแผนนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็นำบางส่วนนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผมก็ฟังแล้วก็นำไปพิจารณาต่อนะครับไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องแพนิคอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับให้ซื้อหรือว่าขายหุ้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยบริเวณนี้นะครับการที่ผมจะวางแผนฟิวเจอร์ต่อนะครับผมก็จะมาดูนะครับว่าสำหรับแท่งนี้นะครับแท่งวันที่7นะครับที่ผมได้กล่าวไว้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขามีการปิดแล้วกดลงมานะครับก็ผมก็จะค่อนข้างให้น้ำหนักนะครับในทางฝั่ง short นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมก็จะมองว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีบางอย่างนะครับที่เราอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับผมสิ่งที่ผมทำเนี่ยนั่นก็คือเราต้องเชื่อกราฟไว้ก่อนนะครับถ้าหากว่ากราฟเนี่ยเขาลงเนี่ยผมก็จะมองว่ามันลงนะครับผมอย่างที่ผมได้ชอบเขียนออกไปในเพจอยู่บ่อยๆนะครับว่าถ้าหากขึ้นเนี่ยผมก็จะเล่นฝั่งขึ้นนะครับหรือว่าฝั่ง long แต่ถ้าหากตลาดลงเนี่ยผมก็จะเล่นฝั่ง short เป็นหลักนะครับผมนั่นก็คือแนวคิดนะครับที่ผมใช้เอาตัวรอดนะครับในตลาดฟิวเจอร์หรือว่าการเทรดยังไงแบบไม่ต้องเดานั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับแผนในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าหากว่าเขาหลุดกรอบนี้ลงมาอีกรอบเนี่ยนั่นก็เป็นจังหวะที่เราจะ short นั่นเองส่วนในวันนี้นะครับสำหรับใครที่เทรดเนี่ยแล้วพบว่าตลาดลงแรงมากเลยนะครับผมก็จะมาชี้จังหวะให้เห็นนะครับสำหรับการเล่น breakout นะครับใน time frame เล็กนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเป็นบริเวณแนวรับสำคัญเลยนะครับที่วันก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยมาทำโซนบริเวณนี้นะครับแล้วในวันนี้นะครับหลังจากที่เขามาทำกรอบบริเวณนี้เนี่ยแล้วพอราคาเนี่ยเขาหลุดลงมาเนี่ยจุดนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญที่เราสามารถที่จะ follow short ลงมาได้เลยนะครับผมหรือถ้าหากว่าใครเป็นนักเล่นสั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็มีจังหวะนะครับเล่นตั้งแต่ตอนเปิดนะครับนั่นก็คือจุดที่เหมาะสมเนี่ยนั่นก็คือจุดที่เขาลงมาต่ำกว่าราคาเปิดนะครับผมหรือว่าลงมาต่ำกว่าแท่งเทียน5นาทีแท่งแรกนะครับผมจุดนี้เนี่ยเราก็จะ short ได้แถวๆบริเวณ992นะครับโดยลักษณะนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในวันที่ผ่านมาเนี่ยรูปแบบเนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ short มาเหมือนกันนะครับผมแถวๆบริเวณ992นะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันว่า TFEX เนี่ยถ้าหากว่าเขาเบรกขึ้นมาแล้วเขายืนไม่ได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะลงกลับมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคือบริเวณแนวรับเดิมเนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครเล่นสั้นเนี่ยก็สามารถที่จะนำแผนเหล่านี้นะครับไปวางแผนต่อได้นะครับโดยวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าราคาเนี่ยเขามีการเบรกบริเวณโซนนี้ลงมาต่อเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองว่าเขาอาจจะลงได้นะครับผมหรือถ้าหากว่าเขามีการลงมาแล้วยกโลขึ้นมาได้พร้อมกับสัญญาณ Divergence ต่างๆนะครับก็อาจจะมองว่าเขามีโอกาสขึ้นได้แล้วก็หาจังหวะลองได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่ารูปแบบของราคาเนี่ยยังไงนะครับเขาก็ยังเรียกได้ว่าอยู่ในโซนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมเรามาต่อกันที่หุ้นกันเลยนะครับผมโดยหุ้นตัวแรกนะครับที่หยิบมานะครับนั่นก็คือหุ้น WIN นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นหุ้นตัวเล็กนะครับที่ขึ้นมาจ่อเบรกได้นะครับผมบริเวณ 1.07 นะครับซึ่งลักษณะนี้นะครับก็แน่นอนว่าสาย day trade เนี่ยก็ต้องจับตาแล้วก็เอาเข้า watchlist ให้ดีเลยนะครับผมสำหรับหุ้น WIN นะครับผม ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ CMO นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมๆนะครับที่เราเคยเล่นกันไปแล้วนะครับผมแล้วราคาเนี่ยก็ทำท่าว่าจบรอบลงมาเลยนะครับผมโดยในวันล่าสุดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเปิดกระโดดขึ้นมานะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาได้แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยวันต่อมาเนี่ยก็ต้องมาเฝ้าสังเกตกันต่อนะครับว่าเขาสามารถที่จะเล่นต่อได้นะครับดังนั้นในวันต่อมานะครับเราก็กลับมาสังเกตกันต่อนะครับว่าเขาสามารถที่จะเบรกบริเวณ 2.12 ได้ไหมนะครับผมถ้าหากว่าเบรกได้เนี่ยสายเก็งกำไรก็สามารถที่จะเข้าไปหาจังหวะกันได้นะครับผม ตัวต่อมานะครับก็คือ CMC นะครับตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ขึ้นมาในตอนเย็นก่อนปิดตลาดนะครับอย่างสวยงามลักษณะนี้เนี่ยก็เช่นกันนะครับรูปแบบการจ่อเบรกแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของหุ้นเก็งกำไรนะครับที่เราจะนำเอาเข้า watchlist นะครับสำหรับ CMC ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ COMAN นะครับเราจะเห็นนะครับว่าลักษณะง่ายๆเลยนะครับในวันที่ตลาดลงแรงๆเนี่ยให้เราสังเกตนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่ไม่ลงนะครับผมถ้าหากว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยไม่ลงแล้วก็ยืนแข็งแกร่งกว่าตลาดเนี่ยลักษณะนั้นนะครับก็จะเป็นการบ่งบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ในวันต่อมานะครับถ้าหากว่าวันต่อมาเนี่ยราคาเขาไม่ได้มีการลงต่อไปมากหรือว่าราคาเขามีการ rebound กลับขึ้นมาได้เนี่ยหุ้นพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ตลาดค่อนข้างให้ความสนใจกันนะครับ ตัวต่อมานะครับ UMI นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเบรกบริเวณ2บาทขึ้นมาได้นะครับผมโดยลักษณะเนี่ยนั่นก็คือเบรกกรอบแถวๆบริเวณ 1.82 ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าตัวเลขกลมๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับในการเทรดหุ้นไม่ว่าจะเป็น1บาท2บาท5บาท10บาทเหล่านี้นะครับเป็นจุดที่นักเก็งกำไรเนี่ยเขาให้ความสำคัญกันนะครับผมเช่นหากว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือ2บาทได้เนี่ยคนในตลาดเนี่ยก็จะเริ่มมองนะครับว่าหุ้นตัวนี้อาจจะขึ้นต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะครับผมดังนั้นก็จับตาดูกันไว้นะครับผมแล้วก็วางแผนกันต่อนะครับ ตัวต่อมานะครับ AKP นะครับก็เป็นตัวที่ติด Top Gainer ขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมสำหรับหุ้นที่ sideway อยู่นานนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะมี volume เข้ามานะครับแล้วก็ปิดนะครับจ่อบริเวณด้านบนนี้ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าราคาผ่านแถวๆบริเวณโซนนี้ขึ้นไปได้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยอาจจะไปลุ้นกับที่บริเวณ high เดิมนะครับผม ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือหุ้น ADVANC นะครับโดยจะเห็นนะครับว่าล่าสุดเนี่ยราคาเนี่ยเขาก็มีการเบรกหลุดโซนนี้ลงมานะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง DW ในฝั่ง put นั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าใครที่เทรด DW ได้นะครับหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับ DW สามารถที่จะดูราคาเป็นดูตารางเป็นนะครับผมรูปแบบนี้เนี่ยก็เป็นรูปแบบที่น่าสนใจนะครับว่าหุ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะครับผม ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือหุ้น CI นะครับก็เป็นหุ้นที่เราเล่นกันมาตลอดนะครับอย่างที่ผมได้บอกตลอดนะครับว่าสำหรับการเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับอย่าเป็นคนสุดท้ายที่ขายมันนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าว่าคุณเข้าไปเทรดหุ้นตัวนี้นะครับแล้วคุณจบในวันจบในวันจบในวันได้เนี่ยก็อย่าเพลินนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหุ้นเนี่ยการที่เขาขึ้นไปเยอะๆเนี่ยเวลาเขาจบเนี่ยเขาก็จบแบบนี้เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมก็เข้าไปเทรดเกือบจะทุกวันเลยนะครับผมแต่ว่าจบในวันแล้ววันต่อมาเนี่ยบางทีซื้อแพงกว่าเดิมเนี่ยผมก็ยอมซื้อนะครับผมถ้าหากว่าผมเห็นว่าหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อนะครับผมส่วนในวันที่เขาแดงยาวลงมาแบบนี้เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับที่ผมหยิบตัวนี้มาให้ดูนะครับเพราะว่าผมกำลังจะบอกนะครับว่าถ้าหากว่าหุ้นเนี่ยมีการลงมามากเกินไปเนี่ยอาจจะมีจุดนะครับที่หุ้นมีโอกาสเด้งนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนไว้ได้นะครับว่าถ้าหากว่าหุ้นมีการย่ออย่างเกินผิดปกตินะครับลงมาถึงแถวแถวบริเวณ1บาทต้นๆหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีแรงเด้งของหุ้นตัวนี้กลับขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าการเทรดในลักษณะนี้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรากำลังเล่นอยู่กับหุ้นที่กำลังเจอแรงขายอย่างหนักนะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับให้ไปเล่นหุ้นที่อยู่ในขาขึ้นมากกว่านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าหากว่าใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับก็สามารถที่จะทักผมเข้ามาได้นะครับทาง LINE OA นะครับในคอร์สเนี่ยก็จะเจาะลึกนะครับในเรื่องของเทคนิคนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ให้สิทธิ์นะครับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามผ่านทาง YouTube เนี่ยก็จะมีส่วนลดไปเลยนะครับสำหรับคอร์ส Unlock Technical นะครับจาก 8,900 บาทเหลือ 4,900 บาทนะครับซึ่งสำหรับใครที่ติดตามมาทางช่อง YouTube เนี่ยผมก็จะแถมในส่วนของ Elliott Wave และ Fibonacci ให้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามแล้วก็พูดคุยกับผมได้นะครับผมส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียน Trade Turn Pro นะครับคอร์สนี้เนี่ยก็จะเจาะลึกทุกกลยุทธ์เลยนะครับที่ผมใช้นะครับตั้งแต่ Run Trend Day Trade Swing Trade นะครับแล้วก็จะเจาะลึกต่างๆนะครับไปในเรื่องของการดู Bid Offer ต่างๆนะครับการดูช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่เราจะทำการซื้อขายนะครับผมรวมไปถึงเทคนิคต่างๆในคอร์ส Unlock Technical เนี่ยก็จะได้เรียนกันไปด้วยเลยนะครับผมไม่ต้องซื้อทั้ง2คอร์สนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะเพิ่มเติมในส่วนของการ coaching นะครับถ้าหากว่าใครที่ลงเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะนัดกับผมนะครับเพื่อที่จะซูมได้นะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรึกษากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่มีเงื่อนไขนะครับผมในระยะเวลา1ปีก็จะ coaching กันแบบเป็นพี่เลี้ยงกันไปยาวๆเลยนะครับถ้าหากใครที่ต้องการที่จะฝึกเทรดแบบจริงจังเนี่ยก็ทักผมเข้ามาได้นะครับทาง LINE OA นะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับผมก็จะได้นำเทคนิคเหล่านี้นะครับมาแชร์กันแบบสาธารณะให้ดูกันแบบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ